สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดดินเยอรมนีนะคะ คลิปนี้เราก็ยังอยู่ที่ Black Forest นะคะ หรือว่าป่าดำ หรือภาษาเยอรมันเรียกว่า Schwarzwald นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาไปกันที่อีกเมืองหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อเสียงมากในแถบป่าดำนี้นะคะ นั่นก็คือเมือง Triberg ค่ะ Triberg นะคะ ตั้งอยู่ในทางตอนใต้ของป่าดำค่ะ แล้วก็เป็นเมืองที่อยู่ในหุบเขานะคะ มีน้ำตกที่มีชื่อเดียวกับชื่อเมืองก็คือน้ำตกตรีแบกค่ะ ซึ่งน้ำตกนี้นะคะจะไหลจากบนภูเขานะคะ ผ่านในตัวเมืองด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะนำเสนอในคลิปหน้านะคะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาเดินชมในเมืองกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ เมือง Triberg นี้เป็นเมืองที่เก่าแก่นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าในปีพ.ศ. 2369 ค่ะ ก็เมืองนี้นะคะได้ถูกไฟไหม้ทำลายเมืองเกือบทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เมืองนี้จึงถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ โดยการวางแผนเป็นสไตล์คลาสสิกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ได้สร้างถนนไฟฟ้าสาธารณะนะคะ ซึ่งเป็นถนนไฟฟ้าสาธารณะแห่งแรกของเยอรมันเลยค่ะ โดยกระแสไฟฟ้าก็ได้จากน้ำตกตรีแบกนี่เองค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ ผู้คนก็ออกมาท่องเที่ยวกันเยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มาจากที่อื่นนะคะเพื่อนๆ ทุกคนก็ต่างมุ่งหน้าไปที่น้ำตกค่ะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะเดินกันแค่ในตัวเมืองก่อนนะคะ ว่ามีอะไรให้ชมกันบ้างนะคะ และนี่ก็คือจุดขายของเมืองนี้นะคะ ก็คือร้านที่ขายนาฬิกากุ๊กกุกนะคะเพื่อนๆ ก็คือนาฬิกาที่มีนกกาเหว่าโผล่ออกมาจากหน้าต่างแล้วก็ร้องกุ๊กกุกกุ๊กกุกในทุกต้นชั่วโมงนั่นเองค่ะ ข้างหน้าร้านนั้นเขาจะเขียนว่าในร้านนี้มีกุ๊กกุกอัวนะคะ หรือว่านาฬิกากุ๊กกุกนั้นมากกว่า 1,000 ชิ้นเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะเรามาถึงต้นชั่วโมงพอดีนะคะ เห็นไหมคะนกกาเหว่าอยู่ที่หน้าต่างด้านบนนะคะ เขาออกมาพอดีค่ะเพื่อนๆ
Ist schön. Ist doch nett, oder nicht? Das ist richtig süß gemacht. Also wir als modern.
ปิดหน้าต่างไปเรียบร้อยนะคะ ว่ากันว่าอันนี้นะคะเป็นนาฬิกากุ๊กกุกที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่า 1,000 ชิ้นของนาฬิกากุ๊กกุกนั้นมันเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ก็มีตุ๊กตารอรับเราอยู่นะคะเพื่อนๆนาฬิกาในร้านนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะทำด้วยไม้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าแถวนี้นะคะจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้นะคะ ต้นสนนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นนาฬิกากุ๊กกุกที่ทำด้วยมือนะคะ จึงมีราคาค่อนข้างแพงค่ะเพื่อนๆในแถบเมืองย่านนี้นะคะ 3-4 เมืองในย่านนี้นะคะ จะเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงในการทำนาฬิกากุ๊กกุกค่ะ โดยเป็นที่ทราบกันว่านาฬิกานกกาเหว่าหรือนาฬิกากุ๊กกุกนั้นนะคะ เป็นทรัพย์สินทางปัญญาทางวัฒนธรรมของเยอรมันค่ะ ที่เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกนะคะ ว่าเป็นวัตถุที่ตกแต่งอย่างประณีต แล้วก็ออกแบบวิธีการใช้ธีมป่าหรือการล่าสัตว์นะคะ ในการตกแต่งนาฬิกากุ๊กกุกนั่นเองค่ะ จุดเด่นของนาฬิกากุ๊กกุกนะคะก็คือเป็นนาฬิกานกกระเหว่าค่ะที่มีกลไกในการเลียนแบบเสียงนกกระเหว่านะคะ แล้วก็จะมีนกร้องทุกๆต้นชั่วโมงนะคะกุ๊กกุกกุ๊กกุกกุ๊กกุกนะคะ ทุกต้นชั่วโมงค่ะเพื่อนๆพูดง่ายๆก็คือเยอรมันได้จดลิขสิทธิ์นะคะ นาฬิกากาเหว่าหรือนาฬิกากุ๊กกุกเป็นเจ้าแรกค่ะ บางเรือนก็จะมีเทอร์โมมิเตอร์บอกสำหรับบอกอากาศด้วยนะคะว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ อย่างที่บอกนะคะนาฬิกากุ๊กกุกในร้านนี้นะคะ มีมากกว่า 1,000 ชิ้นค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็มีพนักงานคอยยืนดูแลอยู่นะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาได้นะคะ แต่ละเรือนนั้นราคาไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆ อย่างที่เห็นเรือนเล็กๆประมาณนี้นะคะ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 7-8,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ เรือนนี้ตกแต่งได้อย่างสวยงามเลยนะคะ ดูๆไปก็คล้ายๆบ้านทรงไทยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ อย่างเรือนสวยๆใหญ่ๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆราคาก็ 10,000 บาท 20,000 บาทขึ้นไปเลยนะคะ สำหรับนักสะสมนะคะเขาก็ไม่เสียดายเงินแล้วค่ะเพื่อนๆ งานไม้คลาสสิกคลาสสิกนะคะทำด้วยมือนะคะเพื่อนๆใครที่ชอบสไตล์คลาสสิกเก่าแก่นะคะก็สามารถเป็นเครื่องประดับบ้านได้อย่างดีเลยนะคะ มีหลากหลายแบบหลายสไตล์มากๆเลยนะคะแล้วแต่คนชอบค่ะอันนี้ก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์นสักหน่อยหนึ่งนะคะ สมัยใหม่ค่ะ นี่นะคะ ด้านบนเขาก็จะมีช่องหน้าต่างให้ นกนะคะออกมาร้องกุ๊กกุกกุ๊กกุกนะคะหรือว่าบางอันก็จะตีเป็นระฆังปิ้งปองปิ้งปองอยู่ข้างล่างนะคะ ในร้านนี้เขาก็จะตั้งเวลาไว้แต่ละเรือนไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆพอถึงต้นชั่วโมงนะคะก็จะมีบางเรือนที่ร้องกุ๊กกุกกุ๊กกุกนะคะแล้วก็หยุดไปพอสักพักหนึ่งนาฬิกาอีกเรือนอื่นๆนะคะก็จะร้องกุ๊กกุกกุ๊กกุกเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเข้าไปร้านนี้แล้วอยู่นานๆนะคะก็จะได้ยินเสียง นกกระเหว่าร้องบ่อยมากๆค่ะ เป็นของที่ระลึกนะคะ เป็นของฝากที่เป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นก็มีนะคะเพื่อนๆ น่ารักดีนะคะ นี่นะคะก็มีหลายร้านนะคะที่เป็นร้านนาฬิกากุ๊กกุกนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ด้านนอกเขาก็จะมีของอย่างอื่นขายเป็นที่ระลึกด้วยนะคะ นี่นะคะ เจ้าหมีนี่ก็จะปีนอยู่อย่างนี้ทั้งวันนะคะ ขึ้นลงขึ้นลงนะคะเพื่อนๆ คราวนี้เราก็จะแนะนำของที่ระลึกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ภูมิใจนำเสนอนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าจะมีเฉพาะย่านนี้เท่านั้นนะคะ และนี่ก็คือหมวกนะคะที่มีลูกบอลนะคะ อยู่ด้านบนค่ะหมวกนะคะจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็มีลูกกลมๆทั้งหมด 11 ลูกอยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังที่มากันนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเดินในร้านขายของที่ระลึกแถบนี้นะคะ 3-4 เมืองในแถบนี้นะคะ จะเห็นสัญลักษณ์หมวกที่เป็นลูกกลมๆสีแดงนี้นะคะ นี่นะคะ อย่างเช่นตุ๊กตาตัวนี้นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีขายอยู่ทั่วไปนะคะ แล้วก็เป็นจุดขายของเมืองแถบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ช็อกโกแลตก็มีนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเจ้าหมวกนี้นะคะ ชาวเยอรมันเขาเรียกว่า Bollenhut ค่ะ Bollen ก็คือ เจ้าลูกกลมๆนะคะ ด้านบนนะคะเพื่อนๆ Hut ก็คือหมวกนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ก็คือเป็นลักษณะส่วนหนึ่งของการแต่งกายของหญิงสมัยก่อนค่ะเพื่อนๆ ในแถบย่านนี้นะคะสำหรับเจ้า Bollenhut ที่เป็นสีแดงเห็นไหมคะ เราจะมีสีแดงกับสีดำอยู่ข้างๆกันนะคะสำหรับสีแดงนั้น จะเป็นผู้หญิงที่เป็นสาวโสดค่ะ ที่ยังไม่แต่งงานนะคะพอแต่งงานแล้วนะคะ ผู้หญิงเขาจะเปลี่ยนใส่เป็น Bollenhut นี้สีดำค่ะเพื่อนๆ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของสัญลักษณ์การแต่งกายของหญิงแถบนี้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็เลยได้ทำเป็นสัญลักษณ์ของการ คล้ายๆว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ ก็นำมาทำเป็นส่วนหนึ่งของของที่ระลึกนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของสินค้าแถบนี้นั่นเองค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ หลายๆผลิตภัณฑ์เลยนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์อะไรต่างๆก็ตามนะคะ แล้วก็จะมีหมวกสีแดงตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ด้านบนนะคะ ก็คือให้เป็นที่รู้กันว่าสินค้าชนิดนี้นะคะมาจากชวาร์ตวัลนะคะที่เยอรมันนะคะ หรือว่า Black Forest นะคะ ป่าดำค่ะ นี่นะคะถุงผ้าค่ะ แล้วก็มีสัญลักษณ์การแต่งกายของ คนสมัยก่อนนั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูสินค้าที่เป็นชื่อเสียง แล้วก็เป็นที่เชิดหน้าชูตาของ แถบนี้นะคะ ก็คือ เป็นเบคอนนะคะ ชื่อว่า Schwarzwaldschinken นะคะ ก็คือเบคอนของป่าดำนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเขาจะมีสูตรเฉพาะของเขาเลยนะคะ ตั้งแต่การเลือกหมูนะคะ ที่จะมาทำแล้วก็การที่จะใส่ เครื่องปรุงหรือว่าแล้วก็วิธีการกระบวนการต่างๆนะคะ ก็จะเป็นพิเศษเฉพาะในย่านนี้นะคะ เอามาเล่ากันไม่หมดเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ มันจะยาวไปนะคะ การเดินทางท่องเที่ยวนะคะ หรือแม้แต่การทำคลิปลง YouTube ก็ตามนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้ศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสถานที่นั้นๆ แล้วก็ประวัติความเป็นมาต่างๆนะคะ จะทำให้การท่องเที่ยวและการทำคลิปนั้นสนุกมากขึ้นค่ะเพื่อนๆ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะได้รับความเพลิดเพลิน แล้วก็ได้รับความรู้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ จากการรับชมคลิปค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ กับช่องชีวิตติดดิน in Germany สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ